Surprise, motherfucker.
ใหญ่ตีหน่อยตีไอเฮดอาร์นั่นน่ะ
ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
ตีเลยเอ้ยดึงเลยดึงเลย
แม่ง ตั้งเยอะมายิงลงโอ้โห เปลืองแล้วเนี่ย
ใครเขาดึงกูเขาเขายิงหล่นมาอ๋อไอ้ขโมยนี่เอง
ไอเคหนึ่งนะ เอ็น หนึ่งอะ
ฮะ
เอ็น หนึ่งมาก
ย้ายอีกคนดึงอ่ะดึงหน่อยดิกูจะไปโดด
อืม
ย้ายขึ้นมาพี่ย้ายแล้วก็ไม่โดดอีกสนุกดี เหมือนโดดร่มชูชีพเลยลูก เดี๋ยวดีละ
ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย ดึงหน่อยเร็ว
ดึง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 
ที่ลีกที่ลีก
ย้ายขึ้นมาดิ
เนี่ย
พี่การมายังไงพี่การ
อยู่นี่เนี่ย
พี่พี่การ
นะ
มามาอเมล่าหน่อยพี่มาอเมล่าหน่อยพี่
ไปทำไมวะ
ไม้ไม้ผมปั๊มพารากอนไงพี่
อืม
เดี๋ยวนี้
พี่คุยพี่โอ้เดี๋ยวดิพี่บอกว่าทุ่มสองทุ่มเจอกันนี่รอจะตีสี่อะพี่ แห
<laughs>
ม
รู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเขาดูแมป
เฮ้ย มาล่าไม่มียศไอ้เนี่ยยิง
วอลซีนอยู่นะรู้เปล่า
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน นอน
อะไร
ไอ้ไอ้ป๊อป
เอานอนดิเฮ้ย
เฮ้ย แรง
นอนนอน
มีแต่เติมคนแรง
ก็พี่ก็มากดพี่ก็มาเซิร์ฟอันนี้กับผมดิ
เยโด
เติมไหนวะ
อเมล่าไงพี่
อุ้ยอุ้ยจุกจุก
ตอนนั้นกูไม่มีแอมเบล่ากูยังไม่เป็นแอดเดอร์เลย
โคตร โคตรสนุกอ่ะ
แล้วพี่เป็นตัวอะไรพี่
ดึงอีกดึงอีกเนี่ยอีกขึ้นไปอีกสนุกสนุก
ฮะ
เล่นนี้
แล้วเป็นเยอะอะไรพี่
เอ้า ไปดึงเขาลงมายิ้มหายแล้ว เล่นกูไม่มีใครอยู่ข้างบนด้วยไอ้เหี้ย
ยังยังอยู่ฮะยังอยู่
เอาเล่นเล่นกูทีนี้กูจะขึ้นไปยังไงอ่ะเอ้ยมันเจ็บ ลืมกดตัว
เอาพี่ไอ้ไง
มึงอย่าดึง
ยู
มึงอย่าดึง
พี่ไอ้ไง
ไปกดยูมาโอ้
กูลงไปคนหนึ่งนะ
พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้ดึงดึงพี่ไอ้คนนึงอ่ะ
ฮะ
อืมอืม
เฮ้ยดึงดึงดึงด้วย
เยอะเจ๊กดผิดกดผิด
เฮ้ย เอาไม่บอกว่าจะดึงโอ้โคตรสบายเลยดูดินอนด้วยไง
อ่าขึ้นมาแล้วครับโอ้โหอันไหนครับ
โอ้
ดึงอีกดึงอีกสนุกดี
<laughs>
เฮ้ยดึงอีกดึงอีกสนุกดีกระโดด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 
เฮ้ยดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
โดดโดดโดด เกมไม้สองคนเลยไอ้ไอ้
อย่า
ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
อย่า อย่า
เออมึงมึงบอกให้หมดเลยมึงบอกให้หมด
ดึงขึ้นไปหน่อย
ไอ้สัตว์กูไม่อยากจะกินภาพเลยพรุ่งนี้กูต้องไปซื้อเหนียวไก่กินแน่เลย
ดึงหน่อยดึงหน่อย มึงบินได้เปล่าไอ้มึงกากมึงบินไม่เป็นหรอกไอ้วัน ดูเดี๋ยวกูบินแล้วนะเฮ้ยดึงหน่อยอย่าไปบินเมื่อกี้พี่บินได้อ่ะ
โดดลงไปก่อนดิ โดดลงไป
พี่บินได้อ่ะ
โดดลงไป
เดี๋ยวลงมา
โดดยัง
มึงยิงกูทำไมเนี่ยทำอะไรผิด
ทะลุสี่ร้อยอันฮะโดยประมาณทะลุสี่ร้อยอัน
เอา อูหลายอันแล้วอ่ะ
เกือบพันอะโดยประมาณนะ ผมตั้งเท่าที่ผมรับได้ผมเสกมาสี่ครั้งก็สองร้อยกว่าอันแล้ว
โอ้ยสนุกอ่ะอยากโดดอ่ะอยากโดดอ่ะอยากโดดอ่ะ
โดดไม่ดึงเลยนะฟิวกูไม่ดึงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กูขี้เกียจดึงมึงแล้วอ่ะ
มันสูงก็ชอบอ่ะ เฮ้ย
มึงชอบกูดึงกูหนึ่ง
ไอ้ดูดูดูพี่ไอ้ดูเฮ้ย
ไปไหนเดี๋ยว
พี่ไอ้ตีเขาดิพี่ไอ้
ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
ดึงใครอีกอ่ะที่การอีกอ่ะแล้วลงไปทำไมอ่ะ
นะ
พี่พี่เบพี่เบดูนี่พี่เบ
กูดึงกูหน่อย
เฮ้ย
หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวยิงกูไม่มีเลยอุ้ยเอาขอขอยาขอยา เออ มืดเลยยามืดเลยหน้ากูเร็วๆ กูติด
นี่ไงพี่การวิ่งขึ้นมาดิยาเนี่ย
กูติดขากู ลูกขากู ขากูติด
เย็ดโด
เฮ้ย ขา ออกไม่ได้
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง
ดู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 ขากูดูขากู ดูดูท่า ดูท่า
เอ้า
เอ้ยลง
ไอ้เหี้ยดึงใครเนี่ย
อุ้ยหน้ากูใคร กูใครเหยียบกูอยู่เนี่ย
เอายาดีนั่นน่ะ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ผมยิงไปหมดแล้ว เฮ้ยบอกดิเรายึดไว้หมดแล้วพี่ <laughs> เจอมีพวกเรากดแท็บไปเขาดูด้วย
เอออย่าพูดอย่างนั้นสิโอ้โหพี่ตอนนี้คนเล่นเยอะนะโซโลอะ
ไอ้สัตว์กูเติมบินไปร้อยห้าสิบแม่งได้สองพัน
จะไม่มีได้ไงนี่มันตีสามแล้วพี่
พี่ไอ้พี่ไอ้คนข้างบนอ่ะ
นะ เห็นไหม
เราจะไปไหนกันเนี่ยไปเควิวไหม
เดี๋ยว โอ้สงสารคนต่อมากเลย
เออ
ตอบบ้างเลย
ต่อเองผมต่อเองมาผมต่อเป็นคิว
นี่นะอ้าว
กด E กด E
เฮ้ยอยากขึ้นไปให้แบบเหลี่ยมเลยอะ
กดถูกดิ
อยากแบบ
โอ้โห
มันค้ำหัวเลยอ่ะ มันจะอยู่ยังไงวะ เฮ้ย
เป็นยังไง
กูว่าพรุ่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ทำไมมันห่างกัน
กูว่า
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ยโอ้โหตั้ง ทำไม
ใช่ ใช่มันห่างขึ้นแล้วกระโดดบ้านแล้วตกเลยเนี่ย
เฮ้ยดูล็อกกี้ดิ
ไอไอห่างไปแล้วห่างไปแล้ว
แล้วจะเจอคนอย่างนี้มันจะยิงเราตายป่าวะ
กลัวไม่โดนแหละ
กูยืนให้ยิงเลยอ่ะกูยืนให้ยิงเลย
กูยาว
ยิงให้อยู่ยืนเลย
แล้วถ้ามันขึ้นตามเรามาปวดขาแย่เนี่ย
กูจะยิงกระสอบทรายนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนดันไอ้ตก
ปวดขาแย่ เราก็มาสร้างบ้านอยู่ข้างบนเนี่ย
โอเลนมาร์คมาตั้งดี
ไอ้สัตว์แรงมากใครแม่งไม่อยู่มึงเลย
ถามตะลีครับ บอยเซียนจะไม่มาบอยเซียนจะไม่มา
ไอ้ครับ โปยเซียนหลับแล้วครับ โปยเซียนไม่งาว
เฮ้ยกูไม่เห็นมือแล้วนะ
เอาขึ้นก่อนคนดอยกู
ใจเย็นดิ
เฮ้ยอยากไปอะตรงนู้นขาวหมดเลยอะ
เฮ้ยเราต้องการอะไรกันเนี่ยเราต้องการอะไรเนี่ย
สนอะไร ไอ้สัตว์
มึงเรามาดูว่าไกลแค่ไหนบ้าไอ้สัส
ดูดิไม่เคยขับ
หัวเราะดูดูหัวเราะเขา
โคตรฮามึงมาเล่นดิ
อ่ะใคร
อย่าไป
โอ้
ออกอ่ะ
งี้ปล่อยขึ้นมาได้แล้วมึง
ยลง
ต้นบาส
เอออย่าเอ้ยเอ้ยเกือบล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด
เฮ้ยบ้านแถบเดียวกันนี้แถบนี้แถบนี้แถบ
เหนื่อยแล้วครับไม่ตั้งเลยครับ
แถบนี้ อยู่บนเขาล็อกกี้ครับ
บอกพี่ไม่ถูกเลยพี่เอ้ย เฮ้ยนี่นี่โดดโดดโดดลงไปหน้าผมที่เป็น safe นะเนี่ย นี่นี่ safe อยู่ตรงนี้
โอ้โห โอ้โห
กลัวกระโดดไปได้แค่พี่ไอ้ลงไปแค่ว่ากระโดดไปแค่ครึ่งทางแล้วโดนแบน
เปอร์เซียน อาตาลี ก็ อาตาลีอะ อาตาลีอะ
ไปลุยลุยลงดิลงเลย
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาดิเอาดิเอาเลยเนี่ยโปรเซียนโดดเลยเอาละนะโดดแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้บับโดดแล้วโปรเซียนโดดแล้วโปรเซียนโดดแล้ว
เฮ้ยมาถ่ายผมด้วย
อื้อหือ
โอ้ยจูบ จูบ จูบ
โอ้ย เดินได้ยี่ซาร่า
เฮ้ย
โอ้โห
เอิงลอง
ต่อครับ เฮ้ยแนะนำตัวก่อนแนะนำตัว
เจ็ดแม่อย่า
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ
เลเฟอร์วัดดูอยู่แม่งชอบดูแม่งมันดีอะเรื่องผีอะ
เหมือนเลยอ่ะ
แล้วใครต่อ
อะไรเนี่ยโป๊ยเซียนจากฮาตาลีนะวันนี้ ขอทำการ ไอ้ยใครจุดเที่ยวแสบตาวะ
ปิด
น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เอาเลยเลย
เอาดิหนึ่งสองสาม
โอ้
ไม่เอากูเลย
ไอสัตว์เสียวหัวใจจะวายไอสัตว์
อืม
เออ
เฮ้ยกูลงหลังเพื่อนแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เจ้ากดนอนไม่ได้ถ้ากดนอนไม่ตายเนี่ย
พี่การพี่การ
ยืนก็ไม่ตาย
โอ้ย
พี่การ
ไอเอ็นวันโดด
เฮ้ยมันบอกว่ามันกล้าอะไร
ดู เอ้าเฮ้ยอยู่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้บาสทำไมอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ
กูไม่ลงอ่ะมันไม่ลง
อ๋อ
พี่การพี่การพี่การ
ให้กู
พี่การ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะลงลงยังไง
เฮ้ยเฮ้ยบัคครับลอยได้
เฮ้ยขึ้นไปบ้างดิดึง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 
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยลอย
ดึงแล้ว ปั๊มรับใครมาบาสไม่ใช่พี่จันนะ
ยังยังไม่สุดลงมาอีก นู่นอ่ะ ผมลงไปถึงนู่นถึงขอบเลย
ไอ้เหี้ยดำไปไกลกูเลยดำ มึงไป บอกมึงไปอ่ะมึงไป แล้วก็ไปเอ้าไม่ไม่ไกลดำ
โอ้ยังไม่สุด นู่นเห็นขอบไหมนู่นนู่นสุดเลย เฮ้ยไป พี วี พี กันบ้างไหม ผมบินละผมออกละ เฮ้ยไปไปไปไว้ดาว พี วี พี แล้วกันไหม ไปแล้วกู ออกกันเองนะ